สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ หลังเลิกโอนะครับจะพาพี่น้องมากินนี่ครับ ขนมจีนกับลาด ต้มยำตีนไก่ ต้มยำเล็บมือนางครับทำเองกินเองแซ่บเองอร่อยเอง จากพี่เต๋อครับผักก็มีผักก็มีกะหล่ำปีครับ ถั่วครับนี่ครับผัก กะหล่ำปีถั่ว นี่ครับ ผักติ๋วกับผักกรอบไม่เบิดครับ จัดเต็มครับผัก ซิมังครับ จางอย่างน้อยครับ เดี๋ยวพริกพริกป่นโรยหนามันเป็นหนากินซะก่อนครับพริกป่นใส่เข้าไป นี่ครับ เป็นให้มันหนากินอย่างน้อยครับ จางอย่างน้อยครับแซ่บแล้วนะครับรสชาติจางอย่างน้อยครับ น้ำปลาน้ำปลาใส่อย่างน้อยครับ น้ำปลา ขนมจีน ราดต้มยำตีนไก่ <laughs> ต้ม เล็บมือนางต้มตีนไก่เลยก็กึนไก่ครับ แซ่บๆครับทำเองกินเองแซ่บเองอร่อยเองพี่เต๋อครับ ขอแจกข้าวกันครับไม่แจกเปียกครับนี่ครับ <laughs> ขอแจกข้าวครับเปียกเดียวพอครับไม่ต้องกินหลายครับ กินหลายเมาหลายครับ <laughs> ของแจกข้าวมันไม่ยังครับเป็นยาครับกินเปียกหนึ่งกับเป็นยา กินหลายก็นี่ก็ได้ครับ <laughs> ยาดองครับยาดอง สมครับสม <laughs> กินครับพี่น้องนี่ครับ ปุ่นครับ ซื้อมาแต่เมื่อวานนะครับ <laughs> บ่ได้กินมื้อนี้ก็มาเฮ็ดครับเลือกโอมามาเฮ็ดนี่ครับ ต้มยำตีนไก่นะครับ บ่ได้เฮ็ดน้ำยาปลาเก็บเลยครับใส่ตู้เย็นไว้ <laughs> บ่กิน อยากกินต้มยำครับราด ขนมจีนข้าวปุ้นนะครับนี่ครับกินครับพี่น้อง ครับพี่น้องเออ นี่ครับ ผักตัว ครับ โดดตรงนี้ครับกินกับพี่น้อง กินแซ่บกันครับทำเองกินเองแซ่บเองเองอร่อยเองจากพี่เต๋อครับ พี่เต๋อพากินลุงสนั่นพาแซ่บ <laughs> พูดด้วยกันนะครับ <laughs> ถึง YouTube ถึงเลี้ยวคลิปสั้นคลิปยาวลงเบิดแต่บ่วันจากงานครับ <laughs> ครับ เขาว่าเป็นดาราว่าเป็นคนดังครับ ใส่เวลาจังหน่อยครับ ลงคลิปทีๆครับใส่ฝีมือจากของก็ต้องไปซื้อจาก ร้านเป็นพันเป็นอย่างมาเก็บกินให้พี่น้องเบิ้งนะครับไอ้เห็ด กินเองให้พี่น้องเบิ้งรถครับนี่ ครับ ใส่ฝีมือจากของครับ มีสปอนเซอร์จากภัตตาคารนะครับ เฮ็ดกินเองครับพี่น้องเบิ้งนะครับ <laughs> เฮ็ดกับข้าวแบบบ้านๆกินนะครับ แก่ข้าวจะเป็นครับ แซ่บๆครับ เฮ็ดตัวอย่างนะครับเปรี้ยวคิดสั่งคิดยาว YouTube สตรีม สตรีมสตรีมเฮ็ดเบิดนะครับ <laughs> ประมาณนี้อย่าง ได้ตั้งค่าดาวครับโปรแกรมสมาชิกครับ วันเขียนครับเฮ็ดเฮ็ดคลิปเลี้ยวครับ ยูทูบก็ หลักร้อยครับ พี่น้องก็ติดตามหลักร้อยขอบคุณหลายๆครับ ผู้ใดติดตามผมถือเรียกเด้อครับ <laughs> ให้ถือเรียกครับ ให้ส่งให้หมานครับ แต่เมื่อวานผมก็ถือเรียกเลยครับ ถึงรางวัลที่ห้าครับ <laughs> พี่น้องหมู่ผมนี่ก็ถือกันแหละครับ ถือสองตัวสามตัว ครับผม ครับพี่น้อง ถือรางวัลที่ห้าสองหมื่นแจกขัดได้ไหมครับ แจกขัดได้เป็นเดือนครับ ครับตัดดึงเข้าไป มือนั่งหรือว่าตีนไก่กินเข้าไปครับ <laughs> คือมาจากรถตัดบ่แพงครับกิโลละหนึ่งร้อยสิบเก้าครับ ตีนไก่ที่ไตไก่นะครับ กิโลละแปดสิบสองครับ ของถือครับจากรถตัดไกลๆนะ หน้าปากซอยครับ แซ่บๆพี่น้อง ขนมจีนราด ข้าวปุ้นราด ต้มยำ เล็บมือนาง ต้มยำตีนไก่เท้าไก่แล้วแต่เขาจะเอื้อนนะครับกินครับ เห็ดโอครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นสองถุ่ม กลับมานี่ก็เห็ดต้มยำตีนไก่เนี่ยครับต้มยำเล็บมือนางนะครับ ใส่ไอ้ตีนไก่น้ำ ราดกระปุ่นแซ่บๆครับ มันฮ้อนมาราดกระปุ่นมันแซ่บเป็นหยังพี่น้อง ครับ ถั่วครับ กะปิหั่นครับ แบบติ๋วไม่ได้ครับเลย <laughs> กินเบิดครับผัก ลูกโดด พริกสดไปครับแซ่บพี่น้อง มันกินทั้งหลาย กินมันแซ่บมันนัวปากกระหวัง แซ่บแล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ลงทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับทั้งเดียว ไปจ่ายจิบใส่เบ็ดใส่หยังบ่ได้คือเบิ่นนะครับเขาเป็นงานบริษัทครับ แล้วไม่ได้ก็กินข้าวพี่น้องเบิ่งนะ <laughs> ครับ ด้วยเต็มที่แล้ว กินข้าวอีกกับข้าวพี่น้องเบิ่งนะครับ เฮ็ดจังไดกับข้าวมันจังสิแซ่บ ง่ายๆครับหัดเฮ็ดครับ คือจังเฮาสิคร้านบ่เฮาขยันเฮ็ดกินได้เบิดครับเฮ็ดเป็นเบิดครับ อาหารไทยอาหารลาวอาหารอีสาน เฮ็ดเป็นเบิดครับแต่ว่าตั้งใจครับ บด ปิดจริงครับ ประหยัด นี่ก็ เล็บมือนางเนี่ยผมซื้อมา บ่ถึงโลหรอกครับมันเจ็ดแปดขีด กินสองกาบก็เบิดเลยครับผู้เดียวครับมันเบิดอยู่ กินได้คำครับ กินได้สามคำแล้วก็ต้มยำครับ แต่ว่า บ่ถึงร้อยดอก แปดสิบกว่าบาทนี่ก็ได้ เล็บมือนางสามสิบกินครับ ลงไปกินได้ สามสิบกว่ากิน สามสิบกว่ากินบ่ถึงร้อยครับ มาต้มมานี่ข้าวปุ้นก็ยังเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นสบายครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดใจกดแชร์กดติดตามครับ พี่เตยพากินลุงสันพาแซ่บนะครับนี่ครับกินครับ กินในเบิดจานด้วยครับ <laughs> กินในพี่น้องเบิ้งมันแซ่บๆนี่กินก่อน กินแซ่บๆพี่น้อง กินเบิดจานก็เลย ค่อยปิดคลิปครับ กินครับ ตัดต่อพอท่านเป็นนะครับ เอาแบบ ธรรมชาติรส สดสดธรรมชาติหรอครับ เก่านาทีแล้วครับ ครับ มันเป็นการตัดต่อแบบสดๆเลยครับ ครับ กินจานนี้ประมาณบ่เกินสิบนาทีแล้ว สิบนาทีขนาดจับ สิบสองนาทีน่าจะเบิดนะครับกินครับ ครับไม่ไงไม่น้อง สด กับปุ่นขอดีคือว่าบ่ได้ยำหลายเลยครับ <laughs> สดอื่นสดอื่นแล้วครับนั่นแหละเจียวว่าดีก็กินกับปุ่นเลย ว่าเขาต้มว่าไปครับครับผม ยำก็ช่วยกันครับ ครับ แซ่บไปหน่อย แซ่บมันนัวครับ ตัว โดดลงไปพี่น้อง ลองเป็นแบบใด <laughs> นะครับผม บ่เป็นอย่างครับ กินแบบมุมม้ามมันก็จังหวะละ <laughs> เป็นแต่แซ่บครับกินครับ แบบมุมม้ามมันแซ่บเลยครับ กับ <laughs> เหตุงานขึ้นป่วยคนป่วย กินข้าววันจนป่นแซ่บครับมีความสุขครับคนคนชีวิตคนครับ น้ำกินไส้น้ำจีเขาอย่างนั้นครับที่คนป่วยนะครับ ชีวิตเราจ้างมีแค่นี้ครับกินครับ เดี๋ยวก็จะลง YouTube ลงเฟซครับพี่น้องเบิ้งครับกินครับ เอากินประจันแหละพี่น้องเบิ้งครับ แบบแซ่บพี่น้อง เฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วงานเลิกแล้วอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากกินหยังก็กินครับนี่ครับ แซ่บพี่น้อง เหล้าเบียร์ก็ต้องไปกินหลายแล้วครับเนอะ เบียร์ซื้อมาจาก กระป๋องหนึ่งเดี๋ยวเขากินกับว่า เราซื้อมาจากกักหนึ่ง อ่าให้เขากินพอแล้วครับนั่นแหละเป็นยาครับ กินครับ เราไม่กิน เดี๋ยวเป็นลัง เราเป็นสามสี่ขวด อันตรายครับ กินแค่นี้กินพอกินข้าวแซ่บกินแล้วก็นอนหลับครับ ครับผม บ่ว่าเหล้าหรือยาดองก็ไปกินได้ครับ ผม สารพิษมันหลายครับพี่น้อง เนี่ยปิกหนึ่งก็พอแล้วครับครับผม กินให้เบิดจานให้พี่น้องเบิ้งครับครับผม อยู่รถตัดเขาเปิ้นเบิ้นตีนเปิ้นเปิ้นเปิ้นเบิ้นตีนไก่เลยครับ เปิ้นเดินขาไก่ <laughs> เก็บมือนางเลยตีนไก่เนี่ยเปิ้นเดินขาไก่ นั่นแหละ ขาไก่ส่วนส่วนล่างอะเนาะก็เอิ้นตีนไก่บ้านเราเอิ้นตีนไก่ครับ ขาไก่นั่นสิ เบาแบบสุภาพครับผมครับผม กินกับตีนไก่นั่นละ ขาไก่มันก็มีน่อง มีตีนตีนนี่ก็ ขาไก่ส่วนล่างครับกินกับ กินเหมือนกันนี่นะครับ คลิป กินแซ่บๆเลยเนาะมึง กินคือโจรปล้นเป็นงานให้คนป่วยครับ สำหรับผมก็ กินแบบนี้เฮ็ดงานก็ จังซี่แหละครับเพื่อนครับผมบ่เปรียบนายจ้างหรอกครับ <laughs> ครับผมบ่สนุกสนุกกันครับครับผม เอาสิข้านเป็นบ่จ้างเขาหรอกครับ ครับผม เขาขยันครับเพิ่นจ้างเขาฮอดเกษียณหมดแล้วครับครับผม จ้างออกเพิ่นก็บ่จ้างออกไล่ออกมันก็บ่ไล่เพราะว่าเขาตั้งใจงานครับครับผมสู้ๆครับ ผู้ใส่แรงงานสู้ๆครับ <laughs> ครับผม ยังไงรัฐบาลชุดใหม่นะครับไอ้ ลูกจ้างเขาเนี่ยเกษียณไปเนี่ยเงินเดือนจากห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ตอนนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์อยากอยากลำบากอย่างน้อยอยู่ครับ ในผู้ละห้าพันบ่เกินห้าพันห้าพันกว่าบาท สี่พัน น้อยครับอยากให้แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือค่าราชการนะบำนาญนะครับเงินเดือนครึ่งหนึ่งนะครับผมว่าลูกจ้างก็สร้าง สร้างประเทศชาติเลยครับ <laughs> พัฒนาประเทศชาติเลยครับลูกจ้างเนี่ย ข้าราชการคนไปเฮ็ดงานเก้าโมงสิบโมงหมดเด้ เห็นว่าล่ะเอาเฮ็ดงานหมดเลย เจ็ดโมงครึ่งเข้างานแล้วเจ็ดโมงครึ่งเริ่มนั่นแหละ เจ็ดโมงห้าสิบห้าก็เริ่มแล้วครับอืมนะครับลูกจ้างครับ บอกให้พี่น้องฟัง นะ รัฐบาลจุดไม้อุ้งอิงเนี่ยอยากไงก็สิแหละครับให้เสมอภาค เอกชนหรือข้าราชการเนี่ยมันเสมอภาคกันตอนนี้ข้าราชการสบายเลยครับ ขึ้นเงินปีละ ขึ้นเงินปีละสามเจียตาม <laughs> รัฐมนตรีเลยครับ <laughs> ครับผม บอกให้พี่น้องฟัง เปลี่ยนรัฐมนตรียามใดเปลี่ยนนายกไหนเงินเดือนก็ขึ้นยามนั้น ครับผม ข้าราชการ เอกชนนะครับขึ้นปีละเทีย ขึ้นหลายบ่ได้ ขึ้นหลายบ่ได้เพิ่นสิบ่ได้กำไรแม่นบ่ล่ะนั่นล่ะ ขึ้นเกิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นนะครับขึ้นหลายกว่านี้ก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ก็บริษัทเจ๊งครับครับผมบ่อยฟังบ่อยพี่น้องฟัง ขึ้นปีละสองสามเปอร์เซ็นต์ไม่ผลนะครับบริษัทอยู่ได้ครับ ปีละสิบเปอร์เซ็นต์บริษัทเจ๊งครับผมนั่นแหละ บอกพี่น้องฟัง เบิดแล้วครับ เหลืออีกเล็บหนึ่ง ในขาหนึ่งครับ รถตัดเป็นขาไกลนะครับอีกขาหนึ่งครับกินครับ กินแปดนาทีเลยครับ ครับ กินหลายบ่หลายหมดคือแปด กินโรงงานบ่เกินสามมื้อออกมา เอาจานหนึ่ง เรียบร้อยแล้วหาที่เรียบร้อยแล้วกินน้ำเรียบร้อยอิ่ม ครับผม กินลง สิบลงยังไง ดีลาจังหน่อยครับกินครับ เบิกจานแล้วครับ ตัวละแปดนาทีครับผม แซ่บครับกินแบบมุมห้ามแบบโจรปล้นครับ ครับ ครับผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่เต๋อพากิน ลุงสนั่นพาแซ่บ ฝากไว้ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม